วันนี้คุณยายจะทำสามชั้นหมักพริกแกงทอดกรอบนะคะ
อืมนี่ดูสีสันนะครับ
นี่นะคะ
เมนูสามชั้นหมักพริกแกงนะครับ เพิ่งเคยเห็นนี่แหละ <laughs> อ๋อ สีสันออกมาอย่างนี้เลยครับคุณผู้ชม
มันหอมหอมพริกแกงแล้วก็เป็นหมูสามชั้นนะคะ หอมมากเลยค่ะ
รสชาติแปลกใหม่ อร่อยจริงจังเลยเนี่ยพูดจริง
<laughs> ปีใหม่ทำเป็นกับแกล้มเบียร์เหล้าได้เลยค่ะ อร่อย
<laughs>
<laughs>
สวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกันอีกวันนี้เช้าอากาศสดใสเลยนะแม่
ค่ะ <laughs>
<laughs> มาแม่ทำอะไรกินครับ
วันนี้คุณยายจะทำสามชั้นหมักพริกแกงทอดกรอบนะคะ นี่นะคะ
สามชั้นหมักพริกแกงทอดกรอบนะ
ค่ะนี่สามชั้นของยายนะ
อ๋อ
ของยายหั่นไว้แล้วนะคะ มันเป็นชิ้นๆแล้วถ้าเกิดใครอย่างที่ซื้อมาเป็นชิ้นยาวๆเลยก็ได้นะคะ แต่อันนี้ของยายหั่นไว้แล้ว
อืม
นี่นะคะ นี่ก็จะมีพริกแกงนะคะสองช้อนนะคะ สองช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็จะมีน้ำตาล
ครับ
น้ำตาลหนึ่งช้อนชานะคะ อันนี้ยายใช้เป็นน้ำตาลหญ้าหวานนะคะ
อืมครับผม
แล้วก็จะมีซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็จะมีแป้งทอดกรอบสองช้อนโต๊ะนะคะ น้ำเปล่าค่ะ หกช้อนโต๊ะนะคะ
อืม
นะคะ เดี๋ยวเราจะมาผสมกันเลยนะคะ
สามชั้นทอดพริกแกง
ค่ะ นี่ค่ะเดี๋ยวเราจะมาหมักพริกแกงกันก่อนนะคะ
อ๋อ ไม่ใช่ผัดพริกแกงเหรอแม่
ไม่ใช่ค่ะ ทอดค่ะ อันนี้ทอดนะคะ
อ๋อมาครับคุณผู้ชมน่าสนใจครับ
นี่นะคะ เดี๋ยวยายก็จะใส่น้ำลงไปเลยนะคะ
แม่ผมนึกว่าแม่พูดชื่อเมนูอะไรผิดนะเนี่ย
<laughs>
มีแป้งทอดกรอบด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
อ๋ออันนี้เอาละลายก่อนเนาะ
ค่ะ น้ำตาลนะคะ ซีอิ๊วขาวค่ะ
อ๋อ น่าสนใจนะครับแบบนี้ สามชั้น
นี่นะคะน้ำเราใส่ไปหมดเลย
หมักพริกแกงทอด
นะคะ ขอย้ายใส่ถุงมือก่อนนะคะ
อ๋อมีการขยำเกิดขึ้นครับคุณผู้ชม
ค่ะ นะคะ ยายจะเอาหมูใส่ไปเลยนะคะ
<laughs>
ทำเยอะๆเลยค่ะ
ทำทีเอาให้คุ้ม
ค่ะ หกขีดนะคะ อันนี้ หมูของยาย
<laughs> ส่วนการเลือกพริกแกงครับคุณผู้ชมคุณผู้ชมต้องหาชิมแถวบ้าน
ค่ะ ค่ะ
เนาะว่าร้านไหนมันอร่อยนะครับ เราต้อง กว่าแม่จะหาชิมได้นี่ก็นานอยู่ครับเป็นอาทิตย์เลยครับ
ค่ะ ว่าไหนเจ้าไหนเขาอร่อยนะคะ
<laughs> บางเจ้ามันก็จะเค็มเนาะแม่เนาะ
ใช่ใช่บางเจ้าเขาก็เอาไว้นาน ยายก็จะใส่แป้งลงไปเลยนะคะ
อ๋อ
นี่ค่ะ
แป้ง ทอดกรอบเนาะ
ค่ะ
แต่มี คุณผู้ชมเราในช่องแม่คอมเมนต์บอกว่า อ่าที่เขาทำเค็มเพราะว่าเขาใส่เกลือเยอะ
ใช่
พริกแกงมันจะได้น้ำหนักเยอะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่ เพราะว่าเขาใส่เกลือเยอะตอนเขาตำอ่ะ
อ๋อ เป็นความรู้ใหม่เลยครับคุณผู้ชมขอบคุณที่มาคอมเมนต์หากันนะครับ
ค่ะ
อืมนี่ดูสีสันนะครับ
นี่นะคะ
อ๋อแบบแบบนี้เสร็จแล้วปุ๊บเราก็จับทอดเลยใช่ไหม
นี่นะคะ ค่ะเดี๋ยวจะค่ะ เดี๋ยวเราหมักไว้สักแป๊บหนึ่ง
อ๋อ
สักสิบนาทีก็ได้ค่ะ เพื่อให้มันเข้าเนื้อนะคะ นี่นะคะ
อ๋ออีกสักแป๊บมาเจอกันครับคุณผู้ชม
นี่ค่ะ ค่ะ
ถ้าคุณผู้ชมดูจบแล้วฝากกดติดตามให้ผมกับแม่หน่อยนะครับ สิบนาทีผ่านไปแล้วครับคุณผู้ชม
ค่ะ มาเลยค่ะ ยายจะ
มา
เดี๋ยวยายจะไปทอดแล้วนะคะ ยายจะเปิดแก๊สแล้วนะคะ มาค่ะ
ทอดกันเลยครับคุณผู้ชม
นี่ค่ะ
เปิดแก๊สแล้วครับผม เมนูนี้นี่ไม่เคยกินเลยครับคุณผู้ชม เราต้องลองดูนะครับ สามชั้นหมักพริกแกง
อันนี้เราอันนี้ใช่ค่ะ
ทอดใช่ไหม
อันนี้เราใช้พริกแกงที่ซื้อมาค่ะ ถ้าเป็นพริกแกงที่เราทอดเองนะคะ ที่เราตำเองนะคะ มันก็จะเป็นมีใบพริก มีเม็ดพริก มันก็จะแลดูงามกว่านี้นะคะ
<laughs>
<laughs> อันนี้ยายเอาพริกแกงที่สำเร็จแล้วนะคะ เดี๋ยววันไหนยายว่างๆยายจะมา ทำเมนูตำน้ำพริกแกงให้ท่านผู้ชมดูนะคะ
อ๋อตำพริกแกงไว้ใช้
ค่ะตำพริกแกงไว้ใช้เองนะคะ
ใช่ไหมครับ อืมนี่ครับคุณผู้ชม ใส่น้ำมันนะครับบิดขวดอีกทีเลยไหมเอ้า
ปูด
<laughs>
<laughs> นี่นะคะ
อืม เราใส่เป็นชิ้นเป็นชิ้นใช่ไหมแม่
ค่ะ
นี่เบาแก๊สไว้หรือยัง
เดี๋ยวให้น้ำมันร้อนอีกแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวแม่จะเบาแก๊ส นะคะ เบาแก๊สไว้ก่อน นี่ค่ะ
หมักง่ายๆนะครับแล้วก็เอาไปทอด
ค่ะ ใช่ใช่
น่าจะได้รสชาติของพริกแกงครับคุณผู้ชม
พริกแกง
นี่นะครับ สีสันก็จะเหมือนสีออกสีส้มๆ
ค่ะ
เคลือบพริกแกงเนี่ยครับ
ใช่ใช่ เดี๋ยวเราตอนเราเราทอดเสร็จนะสียิ่งสวยมากเลย
อืม อันนี้น่าสนใจนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวต้องลองชมดูนะครับ ว่าออกมาแล้วจะเป็นยังไงนะครับ ใส่ตรงกลางเลยไหม
ใช่ เดี๋ยวเราเอาสักสองกระทะเนาะ
ได้
นี่ค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวรอให้มันเซตตัวอีกหน่อยหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราค่อยใส่อีกหน่อย เดี๋ยวเราเอาแค่นี้พอนะคะ เดี๋ยวอีกกระทะหนึ่งนะคะ
หมักพริกแกงนี่ไม่ต้องหมักนานเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
แต่ถ้าเป็นหมักทอดเฉยๆนี่โอ้ยิ่งนานยิ่งดีเนาะแม่เนาะนี่ต้องลองชมดูนะครับคุณผู้ชมอืม
ใช่ใช่ ค่ะ ลองดูลองรอรอสักแป๊บหนึ่งค่ะนะคะ ให้
มันเซ็ตตัวก่อนนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาพลิกกันครับผม
ค่ะ ค่ะ
อืมในพลิกแล้วครับ
นี่นะคะ ลง
โอ้ อืม เมนูสามชั้นหมักพริกแกงนะครับ เพิ่งเคยเห็นนี่แหละ
ค่ะ ฮ่าฮ่า
<laughs> ทอดกับพริกแกงอย่างนี้เลยครับ
ค่ะ
มันก็เหมือนเราทอดมันอะไรอย่างเงี้ยเนาะแม่เนาะ
ใช่ใช่
เพียงแต่ว่ามันเปลี่ยนเป็นสามชั้นนะครับ แล้วก็เป็นชิ้นเป็นชิ้นเนาะ
ค่ะ ถ้าใครมีเป็นชิ้นใหญ่ๆเลยก็ได้นะคะ ทอดเสร็จแล้วก็เอามาหั่นแต่นี้ยายมีที่หั่นแล้ว
อืม
ยายก็ได้ไม่ต้องเอามาหั่นอีก ยายก็ทอดแบบนี้เลย
อืม เดี๋ยวครับคุณผู้ชม
สีสันเริ่มสวยแล้วหนูไกลๆนะลูกเดี๋ยวมันจะกระเด็นใส่
<laughs> นี่น้ำมันเริ่มกระเด็นแล้วครับคุณผู้ชม
<laughs>
เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าจะเอาสีสันประมาณไหนนะครับผม
ค่ะ
นี่ครับคุณผู้ชมได้แล้วมั้งแม่
นี่นะคะใช่ค่ะ ยายจะพอแล้วนะคะ เดี๋ยวยายเบาแก๊สไว้ก่อน นี่นะคะ
อ่าบอกแก๊สไว้ก่อนนะครับ
ทุก
อ๋อ สีสันออกมาอย่างนี้เลยครับคุณผู้ชม อื้อหือ อ๋อนี่เลยครับผม อืมครับ สามชั้นหมักพริกแกงครับ
ถาดสองนะคะ ลงแล้วนะคะ
กระทะสองของเราครับ แต่ก็ทอดไม่นานนะแม่เนาะ
ค่ะ แป๊บเดียว
ทอดแป๊บเดียวก็ได้แล้วครับคุณผู้ชม แต่แนะนำเลยครับ ถ้าเกิดว่าทำแนวนี้นะครับ ทอดเยอะๆนะครับ คุ้ม
<laughs> ใช่ค่ะ
<laughs> คุ้มพริกแกงเราหน่อย ครับ อ่ะเดี๋ยวกระทะสองนี่เราก็ทอดแบบเดิมนี่เลยครับคุณผู้ชมเดี๋ยวมาดูตอนเสร็จกันเลยครับผม
ค่ะ ค่ะ
นี่ครับ มาครับชุดสองได้แล้วครับคุณผู้ชม
นี่นะคะ กระทะสองเราพอแล้วนะคะยายปิดแก๊สแล้วนะคะ
นี่ครับผม เรียบร้อยแล้วครับ
นี่ค่ะ
ชุดสองของเราครับ สีสันครับเขาก็จะมี สีของพริกแกงนั่นแหละเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
แทบดูไม่ออก แต่มันเคลือบแป้งนะครับเดี๋ยวต้องมาชิมดูครับคุณผู้ชม มาแล้วครับผม
เดี๋ยวยายจะเทใส่นี้เลยนะคะ
อ๋อ
นี่ค่ะ
เยอะเอาเรื่องเลยครับคุณผู้ชม
นี่นะคะ <laughs>
<laughs> นี่ครับ
นี่นะคะ นี่ค่ะ
เพียงเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วครับผม ถ้าคุณผู้ชมดูจบแล้วฝากกดติดตามให้ผมกับแม่หน่อยนะครับ หมูสามชั้นหมักพริกแกงทอดกรอบสูตรของแม่นะครับพร้อมชิมนะครับคุณผู้ชม
ค่ะ มาเลยค่ะนี่นะคะ
แม่หมักพริกแกงเลยครับวันนี้ ต้องลองดูนะครับว่า รสชาติจะเป็นยังไงนะครับผม
โอ้โหตักยากมากนะคะ <laughs> ใช้มือเลยนะคะวันนี้
ฮ่าเยอะจัดนะครับ อืม
อืม กรอบค่ะ แล้วก็หอมพริกแกงนะคะ แล้วก็ มันหอมหอมพริกแกงแล้วก็เป็นหมูสามชั้นนะคะ หอมมากเลยค่ะ
อื
มาค่ะ มาชิมแล้วค่ะ
ม อ๋อพัตเตอร์มาแล้วนะครับ นี่ครับคุณผู้ชม ดูสีสันหน้าตานะครับ
เนี่ยค่ะ
อืมแล้วตอนนี้กลิ่นหอมๆมาเลยครับ
ค่ะ
มาครับมาชิมกันเลยครับผม
อร่อยมากค่ะ
มาครับชิมกันเลยครับคุณผู้ชม
ค่ะ มาเลยค่ะ นี่
มือหยิบเลยแล้วกัน
อืม หอมมากเนี่ย
อืม อืมหอมพริกแกงนะแม่
หอม
ร้อน
<laughs> แล้วหนูลองกินตรงที่มันมันๆนะอร่อยมากเลยอ่ะ อร่อยเนี่ย หอมพริกแกงแล้วก็กรอบเนาะ
รสชาติแปลกใหม่ อืมอร่อยมากเลยครับ มันคลุกแป้งแล้วมันทอดอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ นี่นะคะ แล้วมันก็จะออกเผ็ดๆหน่อยนะคะ
อืม
อร่อยมาก
หอมกลิ่นพริกแกงจริงครับ อืม
อืมกรอบ
เป็นอีกเมนูที่น่าสนใจครับคุณผู้ชม
กินกับผักแก้มได้เลยนะคะ นี่นะคะ
อืม
คุณยายก็จะมีผักกับ แตงกวาอยู่ในตู้เย็นนะคะ เนี่ย <laughs>
ชอบเลยครับ อือหือโอเคเลยแม่
อร่อย
ปกติไม่เคยกินอย่างนี้ไง
ใช่
อืม แต่มันรสชาติแปลกใหม่มากเลยครับ
ค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ
อืม อืมอืม
อืม
มันหอมกลิ่นพริกแกงนะครับ แล้วก็เค็มนิด
ค่ะ เผ็ดหน่อยๆแล้วยิ่งกินกับหมูสามชั้นมันจะออกมีมันๆหน่อยเนาะ
ๆ อืม อืม
อร่อยมากอ่ะ
อืม
อร่อย
ถือว่าเป็นเมนูอีกที่โอเคเลยครับ
ค่ะ ทำง่ายๆนะคะ
อืม
มีพริกแกงแล้วก็แป้งทอดกรอบนิดหน่อยแล้วก็ใช่
ขั้นตอนไม่ยุ่งยาก
แป๊บเดียวก็ได้กินแล้วนะคะ อร่อยด้วยนะคะ
อืม
ทอดกินร้อนๆ เดี๋ยวปีใหม่อ่ะ
ชอบเลย
ปีใหม่ทำเป็นกับแกล้มเบียร์เหล้าได้เลยค่ะ อร่อย
<laughs>
<laughs>
ไงลองไปทำตามกันดูได้นะครับคุณผู้ชมสูตรของแม่ไม่กี่ขั้นตอน
ค่ะ
ง่ายๆ
ค่ะ อร่อยด้วยนะคะ
แล้วก็อร่อยมากเลยครับ อร่อยจริงจังเลยเนี่ย พูดจริง
<laughs>
อืมโอเคครับ วันนี้ก็ประมาณนี้ครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกับแม่หน่อยนะครับ
ขอบคุณค่ะ วันนี้สามชั้นหมักพริกแกงทอดกรอบนะคะ แสนอร่อยค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย